เอามาติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองบ้างนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้ ยี่สิบ มีนาคมเป็นวันที่มีกระแสข่าวว่าจะมีความชัดเจน
ค่ะ
เรื่องการยุบสภา ก็คาดการณ์ว่าจะมีผลประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ ส่วนรองนายกรัฐมนตรีก็มีการเชิญกกต.เข้าหารือเกี่ยวกับไทม์ไลน์การเลือกตั้ง แต่ว่าแน่นอนค่ะ เรื่องนี้เดี๋ยววันนี้คงได้เห็นความชัดเจนแน่นอนวันสองวันนี้แหละนะคะ
ค่ะ ใช
แต่ว่าก่อนที่จะได้รับความชัดเจนต้องไปดูบรรยากาศช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ต้องบอกว่าภาคใต้ภาคเหนือนะก็ฮอตนะนะคะเขาเขาก็ไปลงหาเสียงกันอย่างต่อเนื่อง
่ ใช่ค่ะ โอ้โฮลงพื้นที่กันคึกคักเลย
ใช่นะคะ
อืม
ก็เรียกว่ามันเป็นโค้งท้ายๆแล้วล่ะนะคะเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกไม่นานแหละ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าถ้าจะเลือกตั้งพฤษภานี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงสองเดือนดีแหละ
ค่ะ ใช่
นะคะสำหรับการที่ทุกพรรคเนี่ยจะลงไปแล้วก็ไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนะคะ แต่ว่าอีกภารกิจหนึ่งในช่วงหยุดสุดสัปดาห์ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ใช้ช่วงวันหยุดเนี่ยนะคะไปทำภารกิจอย่างต่อเนื่อง อย่างเมื่อวานนี้ไปตรวจราชการที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็ไปติดตามความพร้อมการเตรียมงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตแล้วก็การใช้พื้นที่ป่าชายเลนภาคใต้ แล้วก็ไปรับฟังการนำเสนอวิสัยทัศน์เรื่องอันดามันพร้อมด้วยค่ะ โดยภารกิจนี้เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่ห้องประชุมท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปติดตามความคืบหน้าที่ประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์เป็นวาระแห่งชาตินะคะ ซึ่งประเทศไทยและจังหวัดภูเก็ตมีความพร้อมเต็มที่โดยการเป็นเจ้าภาพ Expo ครั้งแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สร้างประโยชน์ต่อทั้งภูมิภาค อีกทั้งคาดว่าประเทศไทยมีความได้เปรียบเมืองคู่แข่งในประเทศต่างๆ ทั้งศักยภาพด้านโครงสร้างพื้นฐาน ภูมิประเทศ และแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ซึ่งจะเป็นโอกาสให้ชุมชนและท้องถิ่นได้ร่วมผลักดันประเด็นต่างๆที่เป็นประโยชน์ก่อนการเป็นเจ้าภาพ ซึ่งไทยได้เสนอแผนในการจัดกิจกรรมให้กับประเทศสมาชิก บี ไอ อี ทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รับทราบแล้วโดยจะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดชีวิตแห่งอนาคตแบ่งปันความรุ่งเรืองอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เดินทางต่อไปยังชุมชนบ้านกิ่งแก้ว เทศบาลตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ อันนี้ไปติดตามการใช้พื้นที่ป่าชายเลน ภายใต้โครงการป่าในเมือง ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้และเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติระบบนิเวศป่าชายเลน เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต และก็ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับประชาชนที่มารอต้อนรับด้วยนะคะในระหว่างรับประทานอาหารก็มีตัวแทนประชาชนอวยพรวันเกิดให้นายกรัฐมนตรี ขอให้ท่านนายกนั้นมีสุขภาพแข็งแรงและเอาชนะปัญหาทุกปัญหา และก็ร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้กับนายกรัฐมนตรี แล้วก็มอบดอกไม้ให้กับท่านด้วยนะคะ สำหรับโครงการป่าในเมือง ท่องป่าเลน ถิ่นเกาะสิเร แลลิงอิงธรรมชาตินะคะ ก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้และเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน เพื่อการอนุรักษ์และสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ก็ดำเนินการในเนื้อที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ค่ะ ครอบคลุมพื้นที่หมู่ที่ หนึ่งถึงสี่ ตำบลรัศดา อำเภอเมืองภูเก็ต ซึ่งเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเลนคลองบางชีเล่าคลองท่าจีน แล้วก็ป่าชายเลนตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะ ภารกิจนั้นไปปิดท้ายที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ ท่านนายกก็ร่วมรับฟังการนำเสนอวิสัยทัศน์อันดามันพร้อม แล้วก็ได้กล่าวชื่นชมผลการดำเนินงานและการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยคนในชุมชนทุกภาคส่วน ทางภาครัฐเอกชนประชาชน ก็ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาและต่อยอดเพื่อร่วมกันสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวการลดความเหลื่อมล้ำ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ความมั่นคง
ด้วยความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรมที่เป็นจุดแข็งของพื้นที่
ในเรื่องของการให้บริการภาครัฐต่างการให้บริการต่างๆปรับระบบระเบียบการมา
ซึ่งมีส่วนสำคัญที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับนานาชาติ
อยู่ในหกข้อนี้
ยกระดับการท่องเที่ยวไทยให้มีมูลค่าสูง สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชน แล้วก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ